เมาอย่าถิ่มกูเด้อสู คันกูเมาอย่าถิ่มกูเด้อสูอย่าถิ่มให้กูเป็นหมู่กับหมา เจ้าสู่เฮ็ดคือมือผ่านมา อย่าสู่เฮ็ดคือมือผ่านมา เมาแล้วหนีปะถิ่มหมากับกู ตื่นมาบ่เห็นสูเห็นแต่กู กับหมาอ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 า ยินมาอีกจักจอกในสู ยินมาอีกจักศอกในสูเงินบ่มีคนอยู่กูกลับก่อนนะ มื้อนี้ก็ลืมถือเงินมา มื้อนี้ก็ลืมถือเงินมา เอาไว้มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่มื้อนี้ซอยบ่ได้ก็ลืมถือเงินมาอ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 า อย่าเมาถิ่มกูเด้อสู คันก็บ่อย่าถิ่มกูเด้อสูจะถิ่มให้กูเป็นหมู่กับหมา อย่าเสียดคือมือผ่านมา อย่าเสียดคือมือผ่านมา เมาแล้วหนีปะถิ่มหมากับกู ตื่นมาบ่เห็นสูเห็นแต่กู กับหมาอาอาอา ยินมาอีกจักจอกได้สู ยินมาอีกจักจอกในสูเงินบ่มีไผอยู่กูกลับก่อนนะ มื้อนี้ก็ลืมถือเงินมา มื้อนี้ก็ลืมถือเงินมา เอาไว้มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่มื้อนี้ซอยบ่ได้ก็ลืมถือเงิน มาอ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 า วาซานฝากด้วยนะครับบ่าววีจ้าวาซาน